ทำให้แฟนๆที่รอคอยได้อิ่มอกอิ่มใจกับการกลับมาจับคู่กันอีกครั้งของสองพระนางพี่ Nok Chatchai กับหมิว lalita ใน Soo Fun Nirundorn งานนี้ต้องบอกว่าผู้จัดพี่ไก่วรายุทธยังตาคมเหมือนเหยี่ยวกับการ casting เลือกนักแสดงมาลงจอโดยเฉพาะสองบทสำคัญแม่เฟื่องกับหลวงพิพิธเพราะแม้แต่นางเอกอย่างพี่หมิวยังขอยืนยันอีกแรงว่าพี่ Nok Chatchai คือหลวงพิพิธราชเสนาที่มีชีวิตออกมาจากบทละครจริงๆเลยล่ะค่ะ
โหพี่ Nok Chatchai นี่สุดยอดเลย แกพูดโบราณได้เนียนมากเลยอ่ะ แล้วก็ แกเป็นหลวงพิพิธคือด้วยมาดแล้วก็เวลาพูดพี่นกเขาพูดได้เนียนอ่ะคล่องปากมากเลย เหมือนเป็นคนในยุคนั้นเลยอ่ะ
และสำหรับบทแม่เฟื่องที่หลายคนอยากรู้ว่าถ่ายทอดมาจากใครงานนี้พี่หมิวก็ยินดีบอกให้ฟังอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทำไมจริง character เหมือนจะเป็นพี่ไก่ทุกอย่างเพราะเป็นช่างภาพด้วย แล้วก็ใส่อย่างนี้มาตลอด จริง ๆ พัดเฟื่องคือพี่ไก่ <laughs> พี่ไก่เขาใส่นี้ทุกวันเลย จริง ๆ แต่ต้องไปถามว่าพี่เขาข้ามพบไปไหนบ้างหรือเปล่า